รถไปเด้
ถ่ายรูปกันตามสบายนะครับ แล้วเจอกันที่รถเลย
เที่ยวเฉยๆเที่ยวคือเที่ยวเฉยๆ
ไม่ต้องทักท้วงกันมั่งอ่ะดีแล้ว
ที่เนี่ยตกลงกันคือไง
อยากรำอยากอะไรก็เขาเขา
ที่เนี่ยตกลงคือไง
เต้า
คุณแค่มาเที่ยวแล้วก็ลงไปแค่นั้น
เออต้องทักท้วง
บอกลูกเลย
เราตกลงกันยังไง
เอาตกลงกันเอานักท่องเที่ยวมา
ก็แค่มาเที่ยวแล้วก็ลงไป มีเวลาเก้าโมงถึงบ่ายสามแค่นั้น
เออแค่นั้นแหละ
เออก็แค่นั้นแหละไม่ปฏิบัติตามนะ
โอ้ ขนาดคุณมาห้ามอะไรนักท่องเที่ยวมาถ่ายอะไรให้คุณถ่ายแบบไหนให้เขา
ฮะ เอาก็ได้เอา
เขาเดินไปเดินมาก็กลับเหรอ
เอาก็แค่นั้นแหละเออได้มาตั้งตั้งแถวดำไหม
เออ มันไม่ใช่
ฮะ
มันបានថតវីដេអូណា
ไอ้เรื่องนักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวเขาอยากถ่ายยังไงก็เรื่องของเขาเราไม่ยุ่งละอะไร
เกี่ยวอะไรด้วย
ก็ไม่ได้ไม่ได้เดินไป ไปลำเส้นประเทศไทยไอ้นี่มันที่ท่องเที่ยวที่ประสาท
เอาก็ให้มาเที่ยวเฉยๆ
อ้าวมาเที่ยวใช่ใช่เขาเขาต้องมีรูปแบบที่ระลึก
เอาก็ให้มาเที่ยวก็ยืนเอา
ไม่ไม่ได้มาเชิญแล้วก็กลับไม่ไม่ใช่
เอาก็เที่ยวไปว่ะเอาไม่ได้บอกเอาก็ผมบอกไม่ให้รำไงเออก็แค่มาเที่ยว
ลูกประชาธิปัตย์เอา เออ ไปบอกคนไทยไปเลยทางมาแล้วก็ไม่ต้องถ่ายรูปกลับ ไอ้คนกัมพูชาเขาท่องถ่ายกลับเป็นรูปที่ระลึก
ก็แค่มาเที่ยวเฉยๆฮะเหมือนกัน
ไม่ใช่ เหมือนคุณที่ที่คุณพูดไม่ให้ถ่ายรูปให้อะไรนั่นแหละ
ก็แค่มาเที่ยวเฉยๆเอง
มันบ้าหรือเปล่ามาแล้วมันมีที่ระลึกเออ
อ้าวก็ถ่ายก็ถ่ายไปว่ะไม่ได้ให้เที่ยวไม่ได้ให้รำไง
เออ เออ
เนี่ยแม่ก็เที่ยวเฉยๆเที่ยวชมเสร็จกลับกลับไหว้แค่นั้นข้อตกลงเขามีแค่นี้
เอา มันไม่ใช่หรอกต้องถ่ายรูปเลยแหละใครนะมันมาเลยมันไม่ถ่ายรูป
ก็แค่นี้มันมีแค่นี้ข้อตกลงอ่ะตั้งแต่เจ้านายคุยกันอ่ะ
เออ ใจนายเจ้านายคุยกันใช่ไหมไม่ให้ถ่ายรูปอ่ะใช่ไหม
เที่ยวแล้วก็กลับสกการะเออ
เที่ยวอะไรกันครับไม่ให้ถ่ายรูปหรอก
ถ่ายรูปได้
จริงไหมจริงไหม
ฮะ
อะไรเขาถ่ายรูปเขาถ่ายวีโอในตัวประสาทเขาไม่ได้ไปถ่ายรูป
ถ่ายการรำไม่ได้ถ่ายถ่ายการจัดกิจกรรมไม่ได้ไง
โอ้โห นี่มันไม่ใช่กิจกรรมมันเป็นที่ระลึก
เข้าใจไหม ฮะ เนี่ยมาตั้งขบวนถ่ายภาพเนี่ยเป็นนางรำเนี่ย มันถูกต้องไหม
กัมพูชาทอยถ่ายรูปแบบแบบนี้ถ่ายรูปมัน
ไม่
แบบรวมกัน
ไม่มีไม่มีถ่าย
คือเราก็ไม่เคย
นะเป็นเป็นที่ระลึก
วิดีโอ
ทำไง
เหรอ
ไม่ถ่ายวิดีโอ
เออ
อ้าว
แล้วมันใจได้ไงเราไม่ถ่ายอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้คุณมาคุณมาห้ามได้ไม่ได้นะ
ฮะ
เขามาเที่ยวเขา
ถ่าย
ก็ต้องมีที่ระลึก
ถ่ายรูปถ่ายภาพ
กลับบ้าน
คือ
เฉยๆ.